สมิง หนูหนีไป หนูหนีไปเอามีดฟันมัน เอามีดฟันหนูเอามีดฟันมันดิ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านะอา ทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะก็วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะเดินป่าหาผลไม้นะครับพี่ พี เอฟ ซี ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินดูผลไม้ที่เราเนี่ยสามารถกินได้แล้วสัตว์ป่ากินได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาเดินดูบริเวณรอบๆนะแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศธรรมชาติใน อี พี นี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ก็อาจจะ ไม่ได้เข้าป่าไกลนะก็เป็น ป่าแถวๆเขาหลังบ้านผมนะก็คือแบบเดินขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นอีกลูกหนึ่งเนี่ยคือถึงนะครับก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อนข้างจะไกลเท่าไหร่นะพอเดินได้อยู่นะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับก็โอเคครับยังไงนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาถ่ายผลไม้ แล้วก็อ่า ผลไม้ที่สัตว์ป่ากินได้ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆนะเดินเลาะตามลำธารไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเดินเลาะหาผลไม้กันก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะดูดิบรรยากาศวันนี้น่าเดินเที่ยวเล่นมากนะครับโอเคไป นี่ก็จะเป็นต้นไทร นะครับ แต่มันเนี่ยไม่มีผลนะ มัน ไม่มีผล ก็ ไม่มีสัตว์ป่ามาเลยนะครับ สัตว์ป่าจะชอบมากพวกนกนะครับพี่ เอฟ ซี เป็น ต้นไทรเนี่ย ดูดิบริเวณนั้นโดนไฟไหม้หมดเลย นะเมื่อกี้ผมเจอแป๊บๆเหมือนกระรอก นะครับวิ่งไปทางนู้น นะ โอ้ยมีลูกไทรอยู่นะ แต่ลูกไทรเนี่ย มันยังไม่สุกเหมือนจะยังไม่สุกหรือเปล่า นะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปดูกัน นะเหมือนลูกไทรเนี่ยจะยังไม่สุกนะ ดูดิพี่ เอฟ ซี ลูกไทรเนี่ยเต็มเลย แต่มันยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกเนี่ยนกเนี่ยเข้าเยอะแล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยเราจะมาถ่ายส่องสัตว์กันได้เลยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่สุกนะครับทำให้ไม่มีสัตว์ป่า ชนิดไหนเนี่ยมารบกวนนะครับหรือว่ามากินมันนะลูกเนี่ยค่อนข้างจะดกเลย นะครับพี่ พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวไงเราล้อตามลำห้วยกันต่อครับไป ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำตกนะพี่ พี เอฟ ซี ดูดิ โอ้ยบรรยากาศสดชื่นเลยนะครับวันนี้ นี่ โอ้ย น้ำเนี่ยคือ ใสสวยสะอาดเลยนะ อ่าสดชื่น อ่า หืม สวยงามจัดเลยอ่ะ พี พี เอฟ ซี ครับดูดิ ดูน้ำโอ้ย คือผมชอบมากเลยอ่ะ อืม ยอด นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปต่อ เราจะเดินเลาะห้วยไปนะเพราะว่าตามลำธารเนี่ยผลไม้จะเยอะสุดนะครับ นี่ก็ต้นไทรนะ แต่ไม่มีผล เนี่ย ไม่มีผลนะครับ ไป เราไปกันต่อเลย นะ โอ้ย บนป่าไผ่เลยนะ ไม่ใช่ไผ่ธรรมดาด้วยไผ่หนาม นะครับ ยุงก็เยอะมาก ไปไป โอ้โหต้นอะไรอ่ะ ต้นนิ้ว หนามเต็มเลย นี่ก็ต้นไทร หุย น้ำตรงนี้น่าเล่นมากเลย พี พี เอฟ ซี ดูดิ คือแบบสวยงามมาก น้ำเนี่ยค่อนข้างลึกเลยอ่ะ หุยเป็นน้ำตกไหลลงมาเลย พี พี เอฟ ซี ครับ โคตรสวยอ่ะ โอ้โห ดูดิ เฮ้ยเป็นน้ำวนเลยนะ สวยงามสวยงามดูดิ หุย โอ้ยเขาสวยอ่ะ เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย โคตรสวย เนี่ย น้ำลึกเลย สวยงามมากดูธรรมชาติเขียวปี นะครับ ไปเราลุยกันต่อเลยพี่ เอฟ ซี ไป ตรงนี้เราก็ มาถึง น้ำตกอีกชั้นหนึ่งแล้วนะ เราไปดูกันต่อครับ อ่า นี่น้ำเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่เพราะว่าฝนเนี่ยเพิ่งจะตกไป นะมีร่องรอยแห่งน้ำขุ่นนะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาหรือเปล่าแต่น้ำตกตรงนี้เนี่ย สวยงามไม่แพ้ที่ไหน นะครับดูดิ โอ้สุด ยอดเลยนะครับพี่ เอฟ ซี น้ำเนี่ย ใสเป้ง นะครับ โอเค ชมบรรยากาศข้างบนต่อเลยครับ ดูดิ โอ้ย สวยงามมากเลย ไปกันต่อเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับมันลื่นนะ เนี่ย สวยงาม ลุย อุ้ย มีร่องรอยของคน หรือว่าจะเป็นสัตว์ป่ามากินน้ำ เนี่ยเพิ่งมาแมปแมป ว่าข้างบนเนี้ยลูกไม้น่าจะมีนะถ้าเป็นร่องรอยของสัตว์ป่านะครับ ผมว่านะ น่าจะเป็นสัตว์ป่า ไม่สัตว์ป่าก็น่าจะคน มีสองอย่าง นะครับ ลุย ลึกมาก ไป ไปกันต่อ โอ้ อ๋อนี่ก็ต้นไทรอีกต้นหนึ่งนะ ลูกเนี่ยเยอะมากนะครับ ลูกยังไม่ค่อยแก่ แต่ก็ใกล้จะสุกแล้ว นี่คือเรือได้มามานะครับ นี่ ไป ลุยต่อครับ ได้ยินเสียงเหมือนมีคน กำลังฟันไม้ น่าจะมีคนฟันไม้อยู่ข้างบน ได้ยินเสียง อ๋อเป็นคนฟันฟืน เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ สมิง เฮ้ย ไป หนูหนีไป หนูหนีไปเอามีดฟันมัน เอามีดฟัน เอามีดฟันมัน ไป หนูเอามีดฟันมันดิ เป็นไรเปล่า เป็นสมิงร้าย เป็นไรเปล่า คือสมิงนะพี่พี เอฟ ซี มันขึ้นไปตรงบ่อนั้นละ หนู หนู เป็นไรเปล่า บ้านเองอยู่ไหน ไปไปกับพี่ไปฟันมัน ไปลุกไหวเปล่า เอ็งไหวเปล่า ไหวเปล่า ลีได้เยอะนะไหวเปล่า ไหวอยู่ใช่ไหม ไป บ้านเองอยู่ไหน อยู่ข้างบนเขาเหรอ อะ ไป เดี๋ยวเนี่ยจะช่องลองให้ เอ็งมาทำอะไรฟันฟืนเหรอ ในเกมเหมือนนั่นแหละ เหมือนน้องแกจะมาฟันฟืนนะ เมื่อกี้น่ะ เป็นสมิงนะครับ ผมเห็นจ่าๆเลย มันขึ้นไปนู่นละ เฮ้ย หยุดนะเว้ย กูบอกให้มึงหยุด หยุด หนูมาเร็วๆมันจะหนีแล้ว เฮ้ยหยุดนะเว้ย ไวจริง อึ๊บ กูเจอมึงมึงไม่ต้องแอบ รีบห้องครูได้ เฮ้ยไอ้โนมีดมาเอามีดมาให้พี่เร็วๆรีบห้องครู เอามีดมา เข้าไปแล้ว เอาไงดีวะ เองไม่เป็นไรใช่เปล่า ฮะ น้องไม่ยอมคุยด้วยกับผมเลยอะ โชคดีนะที่ผมเนี่ยขึ้นมาเจอ น้องกำลังฟันฟืนนะสงสัยเสียงฟืนของน้องเนี่ยมันจะดูดึงดูด เฮ้ย ผมมาถึงแคมป์ใครไม่รู้ ครับ แคมป์มันหรือเปล่า ตอนนี้ผมมาถึงแคมป์มันเลย ไม่รู้เป็นแคมป์ใคร พี่ เอฟ ซี ลองดูดิ แคมป์ใครก็ไม่รู้ มีของมากมาย มีเสื้อผงเสื้อผ้าเด็กหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูข้างบน มันหายไปไหนวะ ไอ้สมิงชั่วออกมา มึงทำเด็กทำไม ออกมา ออกมา อยู่ไหนวะ หนูเป็นไรเปล่า ฮะ ออกมา เดินไปทางนู้น เอ็งไม่เป็นไรใช่ป่ะ ฮะ แม่เอ็งอยู่ไหนเอาถือมีดป้องกันไว้ แม่ แม่อยู่บนเขาเหรอ เหมือนน้องจะอาศัยอยู่บริเวณนี้ ไอ้นึกกระต๊อบเองเหรอ ฮะ เหมือนจะเป็นกระต๊อบน้องนะ อ๋อ คือน้องเนี่ยอยู่ในป่า เอ็งชื่ออะไรอ่ะ ไม่มีชื่อเหรอ เอ็งฟังไทยออกเปล่า เฮ้ยมันอยู่นู้น น้อง มันอยู่นู้น งั้นพี่ขอตั้งชื่อให้เองเป็นน้องโชคดีนะ น้องโชคดีนะ มึงทำเด็กทำไมวะ ตามน้อง น้องโชคดีมาหาพี่เร็ว เอามีดมาให้พี่เร็ว เหมือนมันจะพาไปแหล่งกบดานของมัน เฮ้ย ระวัง ระวังระวัง เอามีดมา เอ็งถือไอ้พี่เพียงเดินมีเจอไอ้ยาเฮ้ย มันจะหนีไปไหน มึงโดน โอเค โอเคเร็วๆ โอเค ลงน้ำ ทำที่ดีมันลงน้ำ เฮ้ย อ่ะ อ่า อ่าขาออกมีกระแทกหินมาเที่ยวดิ อ่า มันผลักเหมือนมันโยนไม่รู้ว่ากระแทกหิน มันไปนู่นแล้วไป ลองไปดูรังมัน มันคำรามอ่ะ ตามพี่มา เอาพี่กี้ มันหายไปไหนเราไม่รู้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินตามมันไปข้างบนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหายไปไหนแล้ววะ เอ็งระวังด้วยนะ ออกมา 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 โอเคระวังนะ โชคดีระวังนะตรงนี้เลย ออกมา โชคดีระวัง ออกมา เอาไงดีโชคดี ฮะ อะไร ผักน้ำเหรอ เอ็งจะกินเหรอ เดี๋ยวพี่กลับมาเก็บให้แป๊บนึงตามมันก่อนเอ็งจะไม่ล้างแค้นมันเหรอ เฮ้ยโชคดีระวังน้ำตรงนี้ลึกมากเลย มึงทำเด็กทำไมวะ โชคดีรอหน่อย เอาไงดี
อืมอืม
เอ็งเป็นใบ้เหรอ
อืม
ฮะ
อืม
อ๋อน้องโชคดีเนี่ยพูดไม่ได้นะเหมือนน้องโชคดีจะเป็นใบ้นะครับพี่ เอฟ ซี เอาไงดีวะ พี่จะหาตัวไม่เจอเลย เราลองลงไปดูข้างล่าง ระวังลื่นนะอืม มาเอ็งถือมีดไว้ ป้องกันตัว คือเมื่อกี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาหาดูผลไม้นะแต่กลับเจอน้องโชคดีเนี่ยกำลังนะครับจะโดน นะครับสมิงเนี่ยเข้าไปขย้ำนะครับเหมือนจะเป็น อ่าที่น้องต้นเอ้ย เป็นที่น้อง นะครับ โชคดีเนี่ยฟันไม้แล้วทำให้มีเสียงดัง แล้วมันอาจจะได้ยินเสียงนะครับ โชคดีจะเก็บผักอีกเปล่า ฮะ คือตอนนี้น้องโชคดีชวนผมเก็บผักนะจะเอากลับไปกินกับแม่ โอเคแต่พี่ช่วยเก็บ อันนี้ผักหนามใช่ไหม เอ็งกินใช่ป่ะ น้องโชคดีชอบกินนะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยโชคดี โห คือผมใจหายแวบเลย นึกว่าใครอยู่ในป่าโดนอะไรทำร้ายร้องลั่นแล้วก็เสียงไม้ หน้ามันแทง โชคดีข้างในเยอะแต่พี่เข้าไปไม่ได้ว่ะพี่ไม่ได้เอารองเท้ามา โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวไงผมกับน้องโชคดีขออนุญาตช่วยเก็บผ้าก่อนเดี๋ยวเราเนี่ย จะ ไปดูมันอีกนะครับ เราเดินลงมาเนี่ยเราเจอมันแล้วนะ มันเหมือนจะนั่งรอเราเลย นะครับ โชคดี พี่เจอมาแล้ว ระวัง โห ชิบหายแล้วพี่ เอฟ ซี ครับ หาสูงมากผมจะข้ามยังไงเนี่ย มันเนี่ยอยู่นู่น คือเราต้องโดดข้ามตรงนี้ไม่รู้น้องโชคดีจะข้ามได้หรือเปล่า โชคดี เราจะไปยังไง อ่ะนาทีลุ้นระทึกละ เฮ้ย อ๋อมีแต่หนาม โคสูง เฮ้ยโชคดีมันหายไปแล้ว โชคดี มันหายไปแล้ว อ๋อ หนาม อ๋อใต้ตีนผมเต็มอ่ะ อ๋อ โชคดีรีบมา อ๋อหนามทางนั้น พี่เห็นมันลงไปข้างล่าง อ๋อมันหนีเราไม่พ้น พี่จะลงยังไงวะ โชคดีเอ็นเดินลงทางนั้นเลยเดินลงมานั้นเลย ตรงนี้หนามเยอะมาก อ่า อ่า มายาลาบทั้งนั้น โชคดี ลงมาเร็ว เมื่อกี้ผมเจอมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย หายไปไหนแล้ววะ โอเค เดี๋ยวเราจะตามมันไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะ พี่เจอมาแล้วเอ้ยโชคดี นะนะนะ มันอยู่ มัน โอเคโอเคมันอยู่นู่น เฮ้ย มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว โชคดีไปอยู่กับพี่เบา เนี่ยเดิม โชคดีไปอยู่กับพี่เบา มือหนองจะไม่ไปนะ จะอยู่กับแม่เหรอ แม่ไปไหนแม่ไปไหน ฮะ น้องโชคดีบอกว่าไม่ไปนะครับ เพี้ยนมันวิ่งขึ้นไปทางต้นไทรต้นเนี้ย ไปโชคดี โอเคครับผมขออนุญาตพาน้องไปส่งที่บ้านของน้องก่อน ไปเร็ว น่าสงสารน้องมากนะถ้าผมไม่มาเจอเมื่อกี้นะไม่อยากจะพูดเลย ไปโชคดี นี่เหรอบ้านเองใช่หลังนี้เปล่า ฮะ ใช่เปล่า อยู่กี่คน อยู่กี่คน สามคน นี่นะ เดี๋ยวพี่กลับแล้วนะ ระวังตัวด้วย ผมก็มาส่งน้องที่กระต๊อบนะครับ นี่นะ นี่เหรอ โอเค เดี๋ยวถ้าพี่มีงบเดี๋ยวพี่มาทำหลังคาให้ใหม่นะ โอเคป่ะ ไปเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ คือผมขออนุญาตกลับก่อนนะ เอฟซีผมต้องรีบลงไปธุระอีกนะครับ พี่ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ คือผมต้อง รีบไปธุระ นะครับมีสายเข้ามาเมื่อกี้นะครับมีธุระด่วนไม่รู้ว่าคืออะไรเช่นกันนะครับพี่ เอฟ ซี ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเนี่ยผมขออนุญาตลาพี่ เอฟ ซี เนี่ย แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปหน้าผมอาจจะมาช่วยเหลือน้องโชคดีหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี โอเคครับยังไงผมไว้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับไปกลับบ้านก่อน